สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะก็ช่วงนี้มีเวลาว่างเยอะหน่อยหนึ่งนะคะ ก็จะออกคลิปทาง YouTube บ่อยหน่อยหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าสมัยก่อนก่อนหน้าโควิดเนาะถ้าก่อนหน้าโควิดเนี่ยทำงาน on tour ทุกวันเลยเกือบทุกวันเลยนะคะ1เดือนเนี่ยเราจะมีวันพักแค่1วันหรือไม่ก็2วันคือ2วันนี้คือเยอะมากแล้วทำให้แบบไม่มีเวลาเล่นโซเชียลเลยเพราะว่าถ้าเราไปทำงานเรา on tour เหนื่อยกลับมาก็คือต้องนอนหลับพักผ่อนเอาแรงแล้วเนาะฉะนั้นนะคะแทบจะไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลหรือคลิป YouTube ก็ 2-3 วัน1ครั้งถึงจะมี1คลิปอย่างเงี้ยค่ะแต่พอช่วงโควิดมาเนาะ <laughs> งานทัวร์ก็ต้องหยุดไปนะคะตอนนั้นก็หันไป เอาอาหารเสริมของประเทศไทยเนี่ยมาขายในประเทศพม่านะคะก็ถือว่าค่อนข้างขายดีมากขายดีสุดๆเลยเนาะแต่พอประเทศวุ่นวายนู่นนี่นั่นเนาะค่าเงินจ๊าดก็ตกลงมาหนักมากจาก 1,000 บาท 40,000 จ๊าดกลายเป็น 1,000 บาทปัจจุบันแสนกว่าจ๊าด พอเราซื้ออาหารเสริมจากประเทศไทยมาขายแล้ว แล้วเราจะเอาเงินที่ขายเนี่ยไปซื้อต่อซื้อไม่ได้แล้วเพราะเงินจ๊าดตกลงไปอีกก็เลยทำให้หยุดขายอาหารเสริมไปสักแป๊บหนึ่งเนาะปัจจุบันนะคะ ได้ on tour ไหมก็มีอยู่บ้างเนาะก็เลยทำให้มีเวลาเยอะขึ้นพอเริ่มมีเวลาเยอะขึ้นเนี่ยคนเราเริ่มแบบคิดมากแล้วเนาะเหมือนนี้เริ่มคิดมากแล้ว วันๆก็แบบโอ๊ยไม่รู้จะทำอะไรอย่างนี้เนาะเริ่มคิดมากคิดนู่นคิดนี่ก็เลยหันไปหาเรียนพิเศษนะคะไปเรียนภาษาเพิ่มเติมไปเรียนทำจัดดอกไม้ไปเรียนทำสบู่ handmade เริ่มมาติดโซเชียลละเริ่มดู ในโซเชียลเยอะขึ้นนะคะแต่ไม่ได้ติดซีรีส์จีนหรือซีรีส์เกาหลีเหมือนคนอื่นนะนี่กลับติดโฆษณาไทยอะ เพราะว่านี่ดูแล้วมันเบาสมองดีนะคะแล้วก็มันทำให้เรามีอารมณ์ขันนะคะทำให้เราแบบไม่เครียดเงี้ยเนาะแล้วเวลาเราดูโฆษณาชิ้นหนึ่งเนี่ยเหมือนเราดูเรื่องสั้นละครสั้นเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะเหมือนที่เพื่อนบอกเนาะแล้วก็เพื่อนป้ายยาอีกแล้วนะคะส่งโฆษณามาให้ชิ้นหนึ่งเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันค่ะ
เชี่ย กูรอดมาได้ไงวะเนี่ย
สภาพกูไม่น่ารอดกว่ามึงอีกเนี่ย
เอ็งรอดได้เพราะข้า
เฮ้ย ใครเนี่ย
กูนั่งข้างมึงทุกวันมึงยังจำกูไม่ได้
มึงย่าบายัน
อยากไปยัง
นี่ย่านาง
มึงย่าบายัน
จันพ่อง
แม่ยานางโชว์พิสูจน์ไหนเป็นแม่ยานางจริงพิสูจน์เลย เฮ้ยนส5468กรุงเทพมหานคร เฮ้ย วัยรุ่นก่อการรัก นั่นสติ๊กเกอร์หลังรถโอ้โหเป๊ะเลยวัดจะปะทะหายศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์โอ้ย
นี่ ทีหลังจะติดติ๊กเกอร์อะไรนึกถึงกูด้วย
ครับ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  ใครอ่ะ มาด้วยกันเหรอ
ฤาษีไง ตัวจริงนะจ๊ะ
พิสูจน์สิ
มึงเช็คดู การชนรถของมึงนะยังอยู่ที่ขากูอยู่เลยเนี่ย
โอ้ย องค์หน้ารถโอ้ยคุ้มแล้วเช่าเข้ามา โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์ ผ้ายันจริงๆด้วย
ถ้าไม่มีกูนะ ประตูหน้าต่างกระจกมองข้างกระทะล้อหม้อน้ำมึงเนี่ยแย่กว่านี้
ไม่มีพวกกูมึงตายหาแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห อ้าวแล้ว นี่ใครครับเนี่ย
ก็ประหลัดขิกไงเพื่อน
ทำไมประหลัดขิกเป็นผู้หญิงอะ
ยุคนี้มัน gender fluid เว้ยเป็นพวก toxic masculinity เหรอ
ผมแฮชแท็กเพศเท่าเทียม
คือนายคิดว่าเราขลังแล้วจะขับไงก็ได้เหรอ ผ้าเบรกนายอะไม่แล้วนะเพื่อนดูแลรถหน่อย
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่ปกปักรักษาคุ้มครองอ้าวแล้วไอ้เหล็กไหลผมไม่มาด้วยเหรอ
เหล็กไหลของมึง ปลอม
นี่ถอดไปถึงวรจักรเลยนะเนี่ยเขาบอกเนื้อแท้เกรด A 89 บาทเขาให้มา
89 บาทซื้อที่อะไรได้วะ
อยู่กันครบเลยนะครับเนี่ย
มึงไม่เกี่ยว
เออใช่สิบูลลี่กันกูมันก็แค่ดอกไม้20 บาท
เคสนี้พวกเราทุกคนทำได้ดีมาก ลูกช้างของเราปลอดภัย Good job
Good job Excellent
Excellence ขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่าน เย้
ช่วยกันช่วยกัน
มึงไม่เกี่ยว
เคยสงสัยไหมครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคน แล้วใคร คุ้มครองรถ ประกันไงครับ เพราะแม่ย่านางเนี่ยท่านจ่ายค่าซ่อมรถให้มนุษย์ไม่ได้นะฮะ หรือเหล็กไหล ก็จ่ายค่ารักษาให้คู่กรณีไม่ได้เช่นกัน
เดี๋ยวกูก็ต้องจ่ายเองแล้วเนี่ย
จะฤาษี ผ้ายัน หรือประหลัดขิกท่านก็มาเคาะประตูข้างและทำสีรถใหม่ให้คุณไม่ได้เหมือนกัน
ท่านอยู่ไหน กูเบิกได้ไหมเนี่ย
เรารู้ว่าคุณนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะทำให้คุณอุ่นใจ แต่ประกัน จะทำให้คุณวางใจ ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจะมีคนดูแลอย่างทั่วถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะอยู่ตรงหน้า แต่ประกันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ
ใดๆคือสงสารน้องดอกไม้มากเลยเนาะเสียงน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนที่ส่งมาให้ก็คือเพื่อนที่เตรียมตัวจะไปเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะโฆษณานี่แหละนิเทศหรือเปล่าคะเขาเรียกถ้าเรียกผิดต้องขอโทษทีนะคะพอเพื่อนส่งมาให้ดูแล้วเพื่อนถามเป็นไงล่ะไอเดียของเขานี่บอกเจ๋งดีเนาะเพราะว่าถ้าเป็นเราคือเราคงแบบคิดไม่ถึงขั้นนั้นนะคะแล้วเพื่อนก็มาจูงใจค่ะบอกว่าไปเรียนเป็นเพื่อนกันไหมจะได้แบบมีเพื่อนเรียนด้วยปรึกษานู่นนี่นั่นเอาตรงๆคือเรื่องเรียนนะตอนนี้คือขอพักไว้ก่อน <laughs> สมองไม่ไหวแล้วนะ แบบนี่รู้สึก พักหลังเนี่ยนี่ไปหาเรียนนู่นนี่นั่นเยอะมากแบบไปเรียนเล่นซิงไปเรียนจัดดอกไม้ไปเรียนทำเค้กไปเรียนทำสบู่ handmade อย่างเงี้ยค่ะแล้วถามว่า ทำอะไรเป็นจริงๆสักอย่างไหม ก็ยังไม่ เป็นอะไรจริงๆจังๆสักอย่างหนึ่งนะคะก็เลยแบบเรื่องเรียนเนี่ยพักไว้แป๊บหนึ่งก่อนแล้วตอนนี้อยู่ที่พม่าก็คือแดดร้อนมากมากเมืองไทยก็ร้อนไม่แพ้กันใช่ไหมคะแต่เมืองไทยนี่ไฟมา24ชั่วโมงเนาะอย่างน้อยๆเราก็เปิดพัดลมได้เปิดแอร์ได้แต่ที่นี่ก็คือมันจะมาแบบเป็นช่วงเวลาค่ะดับ5ชั่วโมงมา5ชั่วโมงดับ5ชั่วโมงอย่างเงี้ยเนาะก็เลยแบบ ไปอยู่เมืองไทยสักพักดีไหมนะคะก็เกิดความคิดแบบนี้ขึ้นมาเหมือนกันเนาะโอเคคลิปนี้ก็ มาดูโฆษณาเบาสมองสบายๆไม่เครียดนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะเกี่ยวกับความเป็นอยู่ในเชียงตุงในย่างกุ้งอะไรยังไงก็ว่ากันไปเนาะก็คลิปนี้ลาแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนินิน in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจและคอยเขียนคอมเมนต์มาติชมบอกกล่าวหลายๆอย่างเนาะแล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนินิน in Myanmar นินินเชียงตุงนะคะวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ